สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> อืม หลังจากที่ไปตรวจโควิดมา แล้วก็ผลตรวจเป็น เป็นลบ อืม ผลตรวจออกมาแล้ว ว่าเป็นลบ เราก็รู้สึก เออกระดีกระดาหน่อย รู้สึกว่า อืม โล่งอกไปเนาะ ไม่มีโควิด
ไม่มี
ไม่มีโควิดแล้ว
ไม่มีโควิดแล้ว
เออ แต่ก็ยังมี อ่า มีอาการอยู่ มีเป็น เป็นหวัด เป็นน้ำมูกอยู่ เสียงยังแหบอยู่ อืม ก็พักผ่อนไปก่อนช่วงนี้ ยังไม่ต้องไปทำงาน เออ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนน้อยนะคะ ไปดูสวนน้อย ว่ามีอะไรมั่ง ถ้ามีอะไรแด่ไว้ไว้เดี๋ยวฟอนอนทิ้ง อ่า เชสแบร์ไหน อ่า
Två, de två
เออ
plommon.
Plommon รู้ไหมล่ะ
Och nä,
första menar du
första, första och andra där.
สองต้นแรกนั่นคือ อ่า ลูกพรุน ลูกพรุน
Och sen är det körsbär. Tredje, fyra, de är blommor.
Tredje fyra เอา körsbär วะ
Mm.
Körsbär นี่ vad är det för engelska
Cherry.
เชอรี่ เออ เชอรี่ มี
Cherry.
เชอรี่สองต้น แล้วก็ลูกพรุนสองต้น แล้วก็อันสุดท้ายโน้นเป็น เป็นลูกแพร เออ ลูกแพร päron อืม
Päron.
เขาเรียกว่า päron ที่นี่ <laughs> บ้าน บ้านเราก็เรียกลูกแพร เดี๋ยวจะพากันไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะคะว่า ว่าเขาเป็นยังไง เขา เขาออก เขาออกดอก ปีนี้รู้สึกออกดอกเยอะ มาดู มาลุ้นกันว่า ว่าเขาจะไอ้นี่ไหม ไปดูกันนะคะ โอเค เนี่ยนะคะ มันจะออกดอก ออกดอก เข้ามาเข้ามาลิตแนระเนี่ย ดอก ดอกเขาเยอะเลย อ่า บ้านเราก็เรียกลูกพรุน บลู เอ่อ svenska ก็ blommon plommon ไม่ใช่
อืม
blom ไม่ใช่ บี เพ plommon วะ
อืม
เออ เรามี เรามีนี่ เรามีสองต้น Det är inte samma sort va? Inte samma sort va?
Nej.
เออ olika
Annan sort.
เออมัน มัน มันคนละ มันคนละอย่างกัน มีสองต้น ลูกพรุนนี่มีสองต้น แล้วเราก็จะมีอันนี้อะไร อ่า เชอรี่เหรอ
Cherry.
เชอรี่ เชอรี่ก็ออกดอกเยอะเหมือนกันปีนี้ เชอรี่ เราก็มีสองต้น นี่ต้นหนึ่งอันนี้ออกดอกเยอะเลย อา vilken färg เชอรี่
Röd.
Röd มีสีแดงกับสีเหลืองใช่ไหม Gul
Nej, plommon är gul.
Nej, vi har เชอรี่ annan också.
Nej. Röd.
Bara bara röd เหรอ
Bara röda.
โอเค Bara röda แล้วก็ไปดูต้นสุดท้าย ต้นสุดท้ายนี่เรามี นี่ลูกแพร
Päron.
แพรรอน ที่นี่เรียกแพรรอน
Små. Små.
เออ แพรรอนลูกเล็ก มันมีหลายพันธุ์ อืม มาดูกันว่าปีนี้จะได้กินเยอะไหม อืม ก็มีสตรอเบอรี่ มีปลูกสตรอเบอรี่ แล้วก็มีอันนั้นตายแล้วนะ อ่า <coughs> ฟิกก่อน
Fikon.
ฟิกก่อนนี่บ้านเราเรียกอะไรนะ โอ้ยลืมลืมแล้วลืมภาษาบ้านเราเรียก อะไร
De tyckte inte om när det var kallt.
บ้านเราเขาเรียกอะไรเนี่ย จำไม่ได้ Vad var vet thailändska, jag vet inte, kommer inte ihåg. Jag tror de kanske kommer upp.
Nej.
นะ
Nej.
ตายแล้วเมื่อปีที่แล้ว ปีที่แล้วคุณปู่เขาเอามาปลูก โอ้ก็ดกดก
Så, ja, nu är det slut.
เราจะไป ไปช้อปปิ้งนิดหน่อย วันนี้ ก็ อยู่กับสวนวนไปนะคะ ดอกไม้ก็สวยๆฮะโอเค นี่ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้นี่เขาจะจะขึ้นทุกปี ปลูกครั้งเดียวจบก็จะขึ้นทุกปี ดอกก็สวยๆ แล้วก็จะมีดอกอันนี้ดอกซากุระ ดอกซากุระกำลังบานแล้วนี่นา เออ บานแล้ว ซากุระเนี่ยค่ะ เนี่ยเอามาปลูกไว้ว่าสองปีที่แล้วมั้ง ปลูกเองกับมือเลย ดูกำลังบานเลย เดี๋ยวเขาจะบานสะพรั่งสีชมพูสวยเลยแหละ แต่เขาจะเขาจะโรย เขาแป๊บเดียวเขาจะโรยแล้ว เขาจะไม่ทน เขาจะอยู่ไม่ทนนะคะ เขาจะโรย แอปเปิล แอปเปิลก็ออกดอก ส่วนมากที่นี่อ่ะ ต้นไม้อะไรที่นี่น่ะ เขาจะออกดอกก่อนใบ เอ่อ ไม่เหมือนบ้านเรา <laughs> คืออันนี้คือพอแดดมาปุ๊บเขาก็จะมีดอกขึ้นมาเลย ดูสิ สวยไหมคะ เนี่ยซากุระสีชมพู สวยจังเลย เออ ไปไหนก็จะเห็นต้นอันนี้อยู่ตามถนนหนทางนะคะ เขาชอบปลูกเอาไว้เพื่อความสวยงามเนาะ กำลังบานเลยปีนี้ดอกดกจ้ะ สวยจังเลย ซากุระ สวยงามมากๆเลย ซากุระ นางกำลังบานนะคะนี่ นางสวย นางสวยงาม แต่ว่านางก็จะอยู่ได้ไม่นานนะ นางจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า อาทิตย์หรือ อาทิตย์กว่าๆ แล้วนางก็จะโรย โรยราเนาะ เปรียบเหมือนชีวิตของคนเนาะ มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย เกิดแก่ เจ็บป่วย แล้วก็ตาย ก็จะมีแค่นี้เนาะ ก็เปรียบเสมือนกับดอกไม้ แต่ดอกไม้นี่เขาไปเร็วมาเร็ว ปีหนึ่งจะดอกหนหนึ่งนะคะ ดอกอันนี้ ปลูกไว้หลายๆต้นนี่จะสวยเลยแหละ ปีหนึ่งเขาก็จะดอกหนหนึ่ง ดอกหนึ่งเหมือนฤดูปีหนึ่งเขาก็จะอยู่ได้ดอกอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเขาก็จะโรยแล้ว อืมสวยงาม สีก็สวยค่ะ เขาจะมีสี เขาจะมีหลายสีนะคะ สี สีม่วง อันนี้สีม่วง แล้วเขาก็จะมีสีอะไรอ่ะ สีเหลืองมีไหม ไม่แน่ใจ แต่เขามีหลายสีอยู่นะ แต่ที่เอามาปลูกนี่เป็นสี สีชมพูอมม่วง ม่วงอ่อนๆนะคะ สวยงาม แต่เขาจะโรยแป๊บเดียวเขาก็จะโรยหมดแล้ว แล้วก็อย่าง อย่างแอปเปิลอย่างอะไรเนี่ย เวลาเขา เขา เขาโผล่ขึ้นมาเขาจะเป็นดอกเลยนะคะ เป็นดอกเลยเนี่ย ก็จะเป็นช่อ เป็นช่อดอกออกมาเลย แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าอากาศ อากาศไม่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีฝนตกเยอะๆ หรือว่าหนาว บางทีก็มันก็จะหนาวติดลบไปอีกอะ ดอกเขาก็จะไม่ติด เราก็จะไม่ได้กินแอปเปิลกัน อันนี้ก็จะเป็นองุ่นนะคะ เขาไม่ตายนะคะเนี่ย เห็นไหม <laughs> เห็นไหมเนี่ย เขากำลังจะออก ออกนี่แล้ว ออกช่อแล้ว เขากำลังจะออกช่อใบขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาไม่ตายนะคะเนี่ย แต่เขาก็จะขึ้น เห็นไหม ไม่ตายนะ ออก ออกแล้ว อีกสักเดือนหนึ่งก็จะเห็นสีเขียวแล้วค่ะ <coughs> เนี่ยค่ะที่สวีเดน หน้าร้อน หน้าร้อนก็จะสวยงาม นี่เห็นไหม ก็จะออกดอกมาเลยนี่แอปเปิล แอปเปิลแดงนะลูก ต้นนี้แอปเปิลแดง จะออกดอกมาเลย ใบแทบจะไม่มีเลยนะ ออกดอกมาก่อน โน่นก็โรงปลูกผัก โรงโรงปลูกผักคุณย่าก็จะมีมะเขือเทศกำลังลงมี ผักคะน้าทางฝั่งโน้น แล้วก็ โน่นก็จะมีผักกาดที่เก็บกินได้ทุกวัน เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ เนี่ยความสุขเล็กๆน้อยๆที่สวนน้อยสวีเดนสวนไร้สารของเราปลูกเองกินเองนะคะ ปลูกเองกินเอง นี่ก็หายคิดถึงไทย หน้าร้อนก็โอเคสบายหน่อยได้ปลูกนู่นปลูกนี่กิน มะเขือเทศก็กำลังงามเนี่ยเพื่อนให้มา โอ้กำลังงามเลยนะเนี่ยจะได้กินแล้วดีนะเพื่อนเขาเพาะไว้ตั้งแต่เนิ่นๆโตแล้วถ้าเกิดของตัวเองยังไม่ไปถึงไหนเลย <laughs> อืม นี่นะคะเดี๋ยว เดี๋ยวคุณย่ากับคุณปู่จะไปช้อปปิ้งสักนิดนึงวันนี้ แล้วมาคอยดูว่า ไปเจอไปได้อะไรมั่งนะคะ